บ้านพี่ขาดคนขายข้าว อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยขายโอเคนะครับสสมน้อยเราจะมาเยี่ยมมายามเบ็ดนุ่นครับคุณเอครับบุญใส่อยู่ฝั่งพูดนายพานเอครับผมและวันนี้ผมจะมาเยี่ยมเบ็ดครับโอ้มาเยี่ยมมายามครับบ้านพี่ขาดคนขายข้าว อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยขายโอ้มิดซอลัว หลังแรกแขกไม่หมานครับมาดูกันโอ้ยสือลืออยู่บาทนี่ โอ้แต่ดึงอยู่นะครับดึงอยู่เออไม่เป็นไรครับถือว่าดึงก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนี่ละ บางปะก็โอ้ย หล่อนครับผมว่าผมขอกู้ครับไปใส่นู่นดีกว่าครับเนาะ <laughs> โอเคนะครับแล้วเก็บกู้ครับผมเนาะเก็บกู้ขึ้นระเบิดครับเนาะ บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจสาวนง โอ้ยห่างไปเนาะโอเคเราจะไปเยี่ยมไปยามหลังที่สองกันนะเราใส่มาประมาณยี่สิบกว่าหลังนะซาวเขาเรียกว่าซาวครับเนาะถ้าเป็นเหล้าขาวก็เรียกว่าสองซาวครับผมนี่ละ แต่วันนี้ผมกินมาซาวเดียวครับเดี๋ยวอีกซาวหนึ่งผมเก็บไว้กับผมกลัวผมเมาครับ <laughs> กินไปยี่สิบครับผมไม่กินถึงสี่สิบนะครับวันนี้หลังต่อไปหลังที่สอง ซอรอ เราจะเออเราจะใส่ดีหรือเปล่านะลงไปดูครับลงไปดู อ่าระวังเรื่องนี่เขาเรียกเขาเรียกเรียกว่าหล่อลื่นครับผมเนี่ยโอ้ยเออนั่นนั่นนั่นมาตรา หลังที่สองนะครับมันจะโดนหรือเปล่านะโอ้ย เฮ้ยเอ๊ะเมื่อกี้เห็นปลาครับตัวเล็กๆนี่ปลาปลาหน่อยครับปลาหน่อย เราจะโอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ย อ๋อครับหนึ่งเมล็ดครับหนึ่งเมล็ดโอ้ตัวหน่อยแถมมึงเนี่ย โอ้ทำหูเหี่ยวผมเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้ย ตัวเล็กตัวน้อยครับโอ้ยทำหูเหี่ยวผมเลย <laughs> เราจะใส่ดีนะเราเรา ผมว่าเราน่าจะย้ายนะครับนะไปใส่ฝั่งนู้นมันนี่มันปลาตัวเล็กครับเนาะ ลองดูลองดูลองดู บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอนไปเดี๋ยวครับเป็นเดี๋ยว <laughs> ไม่อยากบอกเลยครับแต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่โกครับผม ยามครับผม เป็นยามเพื่อก่อนนั่นละผู้สาวสมหน่อย หลังต่อไปจะโดนหรือเปล่าโอ้นั่นนั่นหล่อลื่นครับผม หลังนี้เป็นยังไงวะ ไม่โดนครับผมจะย้ายผมว่าผมย้ายดีกว่าเนาะผู้สาวสมหน่อย โอเคเราย้ายครับผม อ่านี่จะเป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเขาเรียกว่าเหมือนเดิมครับนี่ละนี่เราขอกู้ครับนะ นี่ครับรู้เราได้ช่อนครับไอช่อนไอช่อนเล็กครับนะตัวน้อยครับตัวน้อย ได้อยู่ได้อยู่ที่ว่าได้อยู่ครับหนึ่งเมล็ดละ อ้าวโอเคเราจะเก็บกู้ครับเราจะไปใส่ฝั่งนู้นครับผมไกลๆนู่น อ๋อนี่ครับเนาะ หลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานครับก็เริ่มมาใส่เบ็ดครับนี่หารายได้เสริมสนายผู้สาวสำนายนี่ครับนอลูกกันล้อหากินกับมาซีก็แซ่บครับผมกับมันผมยินละ <laughs> อยากหัวเราะเป็นภาษาญี่ปุ่นคิมุกิคิมุกิอสุกิคิคดะครับนี่ละ อ่านี่ครับหนึ่งเมล็ดทำจะกู้ทำเนาะ เราเรากู้ดีกว่าเนาะ นี่ครับหนึ่งเมล็ดครับผม โอ้ดูดูดูไส้เดือนครับเนี่ยโอ้เนื้อตัวเย่เป็นตะวันครับผมว่านี่ครับผมเป็นปลาหวานกุหลาบผมว่านี่ หนึ่งเมล็ดครับผม เมล็ดเล็กครับช่อนครับนี่ ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กกิโลผมคงได้ไปแล้วหนึ่งกิโลครับผม <laughs> นี่เป็นตัวเล็กครับผมโอ้ย น้ำตาจะไหลรังครับผม ไป ต่อไปครับผมเราลุ้นด้วยกันไปต่อครับคุณมีสิทธิ์ไปต่อครับผม อ่าหลังที่สี่นะครับเราจะดูกันนะว่าจะโดนหรือเปล่านะครับถ้าไม่โดน มันก็ต้องไม่โดนแหละครับเนาะ นี่ครับหลังที่สี่จะเป็นยังไงเนาะมาลุ้นกันผู้สาวสำน้อย เออเสร็จละ ผมรู้สึกว่าจะใส่โดนละแวกนี้ครับมันจะมีหรือเปล่านะมันจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ใช่ปะ โอ้อันนี้ไม่ใช่คันเบ็ดครับงามใหม่งานอะไรผมไม่ใช่ผมนึกว่าเบ็ดครับผม หลังต่ออ๋อตรงไหนวะผมใส่เหลืองนี่นี่นะครับนี่ ผมว่ามันตรงนี้นะผู้สาวสำน้อย โอ้นี่ครับหลังนี้ไม่อ่ะโอ้ยโดนกระปูครับนี่ดูดูดูกระปูนะครับไม่ใช่กระเทยหรือกระปอมแต่มันเป็นกระปูครับนี่มันนั่นนั่น อืมสิเมียนสมองเมียนเมาสมองหนึ่งวะ ผมผมจะผมจะจับแล้วนะผมจะจับแล้วนะผู้สาวสำน้อยผมจับแล้วนะ นับ นี่ครับจะเป็นปูครับนี่แหละปูนาขาเกครับตัวใหญ่ซะไม่มีไปต่ำพุงกันมึง เออเออเออ ปูหนีบครับปูหนีบ นี่ครับผมเก็บนะครับผมเก็บครับผมใช้ตำคุ้มกันมันเป็นอย่างที่กินเบ็ดผมดีแต่เออ นี่ครับโยนครับใส่ถังครับ หนึ่งมันโอ้นั่นหนึ่งเมล็ดผมขอย้ายครับผมย้ายเบ็ดดีกว่า ฮ่านี่ครับหน้าหนาวอันเขาว่าหน้าหนาวผู้สาวขาแตกครับผมมีรอยแยกตรงกลางระหว่างขาครับ มีหน่อหนึ่งส่วนเพราะว่าเดออกมาอนิจจาหน่อนั้นคือหน่ออะไรครับไม่ใช่หน่อไม้ครับแต่เป็นหน่อแตก <laughs> หน่อยังไม่รู้ครับเก็บไว้คิดไปให้คุณคิดเป็นการบ้านครับผม แล้วก็ยางครับผม รู้ว่าตรงนี้นะตรงไหนเนาะ หลังต่อไปจะเป็นหลังที่สี่หลังที่ห้าครับเนาะ ยางเหมือนเดิมผมยางยางโอ้ยกับบรรยากาศตอนคืนแต่ขั้นแรกครับประมาณสองทุ่มโดยประมาณครับจะเด็นลมเย็นซุยๆครับ หลังนี้เด็ หลังนี้ไม่โดนเหมือนกันผมจะเก็บกู้เลยนะภาษาสำน้อย <coughs> เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อใครห้ำย่อย ไม่ถือของไงวะ เราจะเก็บกู้เลยนะภาษาสำน้อยมันไม่ดุตรงนี้ผมน้ำมันตื้นผมคิดว่าจะปลาตัวใหญ่จะไม่มีทำมัน หนีไปไหนเป็นบุ โอเคเรากู้ครับผมเราจะใส่เป็นเฉพาะเป็นบางที่ครับผมนี่แหละ ตอนนี้เราจากนี้แล้วเราก็มาเราก็ได้หนึ่งเมล็ดครับผมถ้าไม่มามันยิ่งยิ่งไม่มีตังค์ครับผมถ้ามาได้ตังค์อยู่ได้แหละได้อยู่ได้อยู่พอได้แก้ครับผม <laughs> ถึงไอสิเมาสุมือถึงมือสิเหลาตลอดนี่ครับผมเป็นก็ได้เวียกได้งานอยู่เด้ครับเนาะ หลังต่อไปจะโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ ฮ่าขันได้บอกแล้วผมว่าจะลิงรับเลยของผมเนี่ย มันน่าจะอยู่โอ้เนี่ยอันนี้เบ็ดคุณเอครับนี่เบ็ดคุณเอนะใส่ไว้ตรงนี้กันนี่เมื่อเมื่อคืนนี่คุณเอไม่ค่อยว่างเลยไม่ได้มาเยี่ยมมายามผม ต่อไปครับผม มาถงมาถามมาดงมาปากยานอย่าเดือดขึ้นอย่าถือคมคืนที่ผมบอกแล้วครับเนาะ <laughs> โอ้ยหามก็พรากตำไตร อันนี้น่าจะไม่โดนครับนี่ ผมจะกู้เลยนะผู้สาวสักหน่อย นะครับไม่ไม่ไม่โดนจริงๆด้วย ไม่โดนแปลว่าไม่นานครับผม เก็บกู้ครับผม บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอนเป็นไงครับผมแกวะ <laughs> ต่อไปครับผม สู้ต่อไปทาเคชิอย่ายอมแพ้ผมมันจะถือผมบ่นี่ผมว่า กลุ่มคาครีมกันแดดสปริงสองกูบ่นอนเนาะมือนี่ ผมว่าพลาดไปได้นี่ หลังนี้น่าจะไม่โดนครับผมว่านะ จริงๆด้วยมิซอรอเซอะไรครับวะ แต่ดึงอยู่นะดึงดึงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ดึงอยู่ มันจะโดนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ขี่ดักแดงเอ้ย <laughs> ขออนุญาตหยาบโรนนะครับผม เก็บกู้ผม จึ๊กจึ๊ก ไม่โดนโอ้เนาะ คนช่วยไปใส่กับช่วยเบิดปีครับกับเขาดวงที่ไปซีกับพ่อเฮ็ดครับผม เป็นเราสีกับเสื้อโยนกับคนดวงดีครับผม ยางครับผม ผมขอใส่เป็นบางที่นะครับเป็นบางจุดเนาะ ผมว่ามันจะไม่มาแล้วแหละ ตรงนี้ก็ไม่โดนนะ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้หรือเปล่านะ ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นเอี่ยนนะครับนะมันหนามันตื่นไป เราจะยางมันนึงครับ ผมว่าผมใส่ละแวกนี้แหละนะผู้สับซ้ำน้อย นะครับเนาะ ถ้าไม่โดนจริงเออยังนะ นี่ครับหลังนี้จะไม่โดนมันจะเก็บกู้เลยนะผู้สับซ้ำน้อย บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงไม่โดนครับเก็บกู้เลยนะผู้สับซ้ำน้อย ก็คงเลอะเลือนกร่อน นี่ผมเก็บกู้เลยนะ นี่ครับโอ้ยมาคนเดียวครับมาคนเดียวไม่มีคนถือกล้องครับไม่มีคนในชีวิตมาคนเดียวโอ้ยทนดูหน่อยแล้วกันนะครับผู้ชมน้อย เดี๋ยวผมต่อไป จะได้ตัวหรือเปล่านะ ผมว่าลักษณะนี้เป็นตะพาดหรอครับบิโซลอนี่ โอ้นี่ครับบรรยากาศตอนขั้นแรกนะครับสองทุ่มโดยประมาณครับที่บ้านเป็นน้อยสวัสดวัดวัดวัดครับผมเป็นไง <laughs> ขอวางไว้ตรงนี้ขออนุญาต